สวัสดีครับ มาพบกับช่อง lmt group ผมวัดอรุณ วันนี้ผมเอาข้อมูลดีๆมาฝากในหัวข้อเรื่องเจาะลึกตัวมืออาชีพ สว่านไขควงแบตเตอรี่ Makita ระหว่างเจ้าตัว สี่สิบ โวลต์ Max XGT ปะทะกับเจ้าตัว สิบแปด โวลต์ LXT เจ้าตัว สี่สิบ โวลต์ Max ของ Makita มาในรุ่น DF ศูนย์ศูนย์สอง จี เอ สองศูนย์หนึ่ง และ สิบแปด โวลต์ มาในตัวของ DDF สี่แปดสี่ อาร์ เอฟ อี และในวันนี้มาทั้งหมด สี่ รุ่น โดยมีไขควงกระแทกรุ่นหนึ่ง ซึ่ง สี่สิบ โวลต์ Max ก็คือ เอช พี ศูนย์ศูนย์สอง จี เอ สองศูนย์หนึ่ง มาปะทะกับเจ้าตัว DHP สี่แปดสี่ อาร์ เอฟ อี เราไปดูครับ เขาให้อะไรกันมาบ้างในกล่อง เราจะเริ่มเปิดกล่องจากเจ้าตัว สี่สิบ โวลต์ Max DF ศูนย์ศูนย์สอง จี เอ สองศูนย์หนึ่ง เลยครับ เรามาดูครับข้างในมีอะไรให้มาบ้าง เริ่มจากตัวเครื่องครับ เจ้าตัว DF ศูนย์ศูนย์สอง จี ต่อมาจะเป็นแบตเตอรี่อีกหนึ่งก้อนนะครับ รุ่นนี้มากับแบตเตอรี่ สี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ให้มา สอง ก้อน จะมีตัว indicator ตัวนี้คอยบอกระดับของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นแท่นชาร์จ ให้มาเป็น ดี ซี สี่สิบ อาร์ ซี รุ่นนี้นะครับ รองรับแบตเตอรี่หนา สี่ แอมป์สำหรับเจ้าตัว สี่สิบ โวลต์ เรามาดูลักษณะของตัวเครื่องกันเลยครับ ระบบที่ใช้สำหรับมอเตอร์เป็นระบบ BL Motor เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ มาพร้อมกับเจ้าตัว XPT เป็นระบบป้องกันฝุ่นละอองและน้ำเข้าสู่ตัวเครื่องครับ ครับ เรามาดูลูกเล่นของเขาครับ ลูกเล่นที่ให้มานะครับ โหมดที่หนึ่ง สามารถปรับรอบได้ ตามนิ้วกดเลยครับ ระบบที่สอง ระบบเบรกอัตโนมัติ มันจะหยุดต่อเมื่อเราปล่อยสวิตช์ทันทีนะครับ ระบบที่สามเป็นระบบปรับซ้ายขวา ระบบที่สี่เป็นระบบปรับเกียร์ มีสองเกียร์นะครับ เกียร์หนึ่ง และเกียร์สอง มากับหัวสว่านชนิดมือบิดนะครับ และระบบการตั้งแรงบิด ยี่สิบเอ็ด ระดับชนิดมือบิดนะครับ ระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง หมุนไปทีละแก๊กนะครับ จนถึง ระดับ ยี่สิบเอ็ด ครับผม เหมาะกับการขันสกรูในระดับความหนืด ที่ใช้แรงบิดต่างกันไปครับ และระบบไฟส่องสว่างมี แอล อี ดี สอง เม็ด หรือ สอง หลอดนะครับ เพื่อสร้างความสว่างให้แก่การทำงาน พร้อมด้วย อัตราความเร็วคงที่ ที่มีความเที่ยงตรงในการทำงานสูงครับ และนี่คือโหมดที่เหนือกว่าเจ้าตัว สิบแปด โวลต์ ต่อไปเรามาดูสมรรถนะของเครื่องกันครับ เจ้าตัว ดี เอฟ ศูนย์ สอง จี ตัวนี้สามารถเจาะเหล็กได้ สิบสาม มิล และเจาะไม้ได้ สามสิบแปด มิล หรือนิ้วครึ่ง ความเร็วรอบต่อนาทีที่อยู่ในเกียร์หนึ่งอยู่ที่ ศูนย์ถึงหกร้อย รอบต่อนาที และ เกียร์สองอยู่ที่ ศูนย์ถึงสองพันสองร้อย รอบต่อนาที โดยมีแรงบิดในการขันสกรูอยู่ที่ หกสิบสี่ ที่ hard และ สามสิบ ที่ soft โดยหน่วยเป็นนิวตันเมตร มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า นิวตันเมตร ขนาดของตัวเครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คูณ แปดสิบหก คูณ สองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า ถึง สองจุดแปด กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่แบตเตอรี่ขนาดไหน ต่อไปพบกับเจ้าตัว ดี เอฟ สี่แปดสี่ อาร์ เอฟ อี มาดูครับข้างในเป็นยังไงบ้าง เครื่องตัวนี้นะครับเป็น ดี ดี เอฟ สี่แปดสี่ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ สิบแปด โวลต์ สาม แอมป์ สองก้อนนะครับ ต่อมา มีดอกไขควง สองฝั่งนะครับ มีทั้ง สี่ แฉกและปากแบนนะครับ ให้ หนึ่ง ดอกครับ และเจ้าตัวแท่นชาร์จ ของ สิบแปด โวลต์ ตัวนี้มากับรุ่น ดี ซี สิบแปด อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบสอง นาทีนะครับ เป็น Fast Charger เรามาดูตัวเครื่องกันครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น ดี ดี เอฟ สี่แปดสี่ เป็นสว่านไขควงแบตเตอรี่ หัวสว่านขนาด สิบสาม มิล หรือ สี่ หุ่นนะครับ แรงบิดสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ หกสิบ นิวตันเมตรนะครับ มาในระบบของ บี แอล Motor เช่นกันครับ มอเตอร์ไร้แปรงถ่าน พร้อมกับระบบ XPT ซึ่งเป็นระบบป้องกันฝุ่นละอองและน้ำเข้าสู่ตัวเครื่องเช่นกันครับ เอาละครับ เรามาดูลักษณะกายภาพของตัวนี้ เจ้าตัว ดี ดี เอฟ สี่แปดสี่ ปรับรอบได้ เบรกอัตโนมัติ ปรับซ้ายขวา ปรับเกียร์ สอง สปีด หัวสว่านชนิดมือบิด ตั้งแรงบิดได้ ยี่สิบเอ็ด ระดับแบบ manual มีไฟส่องสว่างเป็นระบบ แอล อี ดี สอง หลอด ไปต่อกันด้วยสมรรถภาพตัวเครื่อง ตัวนี้สามารถเจาะเหล็กได้ สิบสาม มิล สามารถเจาะไม้ได้ สามสิบแปด มิล หรือ หนึ่ง นิ้วครึ่ง ความเร็วรอบต่อนาทีในเกียร์ หนึ่ง อยู่ที่ ศูนย์ถึงห้าร้อย รอบต่อนาที และความเร็วรอบที่เกียร์ สอง อยู่ที่ ศูนย์ถึงสองพัน รอบต่อนาที แรงบิดในการขันสกรูของตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบสี่ นิวตันเมตรในระดับ hard และ สามสิบ นิวตันเมตรในระดับ soft ให้แรงบิดสูงสุดที่ หกสิบ นิวตันเมตร ขนาดตัวเครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คูณ เจ็ดสิบเก้า คูณ สองร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับขนาดของแบตเตอรี่ มาดูกับเจ้าตัว ดี ดี เอฟ สี่แปดสี่ ครับ ระบบแรกที่ให้มาเป็นระบบปรับรอบ ระบบสามารถปรับรอบได้โดยใช้นิ้วกดนะครับ ระบบที่สองเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบที่สามเป็นระบบปรับซ้ายขวา ระบบที่สี่ที่ให้มาเป็นระบบเกียร์สองสปีด นี่คือระดับที่หนึ่ง นี่คือระดับที่สอง เป็นสองเกียร์ หัวสว่านชนิดมือบิด เมื่อแน่นแล้วให้เราบิดลงไปอีกหนึ่งกึก ระบบนี้เป็นระบบที่ Makita สร้างไว้เพื่อล็อกดอกให้มีความแน่น และเวลาคลายดอกก็หมุนคลายออกแค่นี้ ง่ายในการใช้ ต่อมาเป็นระบบแรงบิดที่สามารถปรับด้วยมือได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ระดับ ทีละหนึ่งระดับในการบิดคลิก เพื่อเหมาะสมแก่การทำงานในการขัน และระบบไฟส่องสว่างเป็น แอล อี ดี สอง เม็ดหรือ สอง หลอด เพื่อเพิ่มความสว่างในการทำงาน โอเคครับ มาถึงสุดท้ายนี้แล้ว เราคงได้รู้ลักษณะทางกายภาพและสมรรถภาพในการใช้ของสองเครื่องนี้แล้ว เมื่อเทียบจริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดที่เจ้าตัว สี่สิบ โวลต์ Max ดี เอฟ ศูนย์ สอง จี ทำได้ดีกว่า คือมีความสั้นกว่า นะครับ และ ความเร็วรอบในการใช้เกียร์หนึ่งและเกียร์สองที่มีพละกำลังเหนือกว่า รวมทั้งแรงบิดที่บิดออกมาได้ถึง หกสิบห้า นิวตันเมตร สูงกว่าเจ้าตัว สิบแปด โวลต์ ดี ดี เอฟ สี่แปดสี่ ที่ทำได้ หกสิบ นิวตันเมตร ครับ ใครชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ และนี่ก็คือตัวเริ่มต้นมืออาชีพของสว่าน แบตเตอรี่ Makita หลังจากนี้นะครับ เราจะมาเทียบ รุ่นที่เป็นสว่านกระแทก เผื่อใครที่ต้องการเอาไปใช้ในการเจาะปูน เจาะคอนกรีต เจาะอิฐ นะครับ เรามีอีกสองตัวมานำเสนอที่สเปคเดียวกับเจ้าตัวสองตัวนี้เลยครับ เจ้าตัว สี่สิบ โวลต์ Max มาในรุ่น เอช พี ศูนย์ศูนย์สอง จี เอ สองศูนย์หนึ่ง ครับ มาดูครับข้างในให้อะไรมาบ้าง ข้างในจะเหมือนกับเจ้าตัว ดี เอฟ ศูนย์ศูนย์สอง จี เอ สองศูนย์หนึ่ง เลยนะครับ ต่างเพียงต่างกันแค่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ มีระบบ เจาะกระแทกเพิ่มเข้ามานะครับ เรามาดูครับว่าอัตราการกระแทกมันเท่าไหร่ยังไง โหมดกระแทกนะครับ สามารถเจาะอิฐได้ สิบสาม มิลลิเมตร อัตราการกระแทกที่เกียร์หนึ่งนะครับ อยู่ที่ ศูนย์ถึงเก้าร้อย ต่อนาที อัตราการกระแทกที่เกียร์สองครับ ศูนย์ถึงสามหมื่นสามพัน ต่อนาที ส่วนความเร็วรอบเท่ากับเจ้าตัว ดี เอฟ ศูนย์ศูนย์สอง จี เลยนะครับ ความเร็วรอบที่เกียร์หนึ่ง ศูนย์ถึงหกร้อย ต่อนาที และความเร็วรอบที่เกียร์สองอยู่ที่ ศูนย์ถึงสองพันสองร้อย รอบต่อนาที ส่วนเจ้าตัว ดี เอช พี สี่แปดสี่ เรามาดูกันครับว่าเป็นยังไง ข้างในนะครับ ทุกอย่างจะเหมือนกับเจ้าตัว ดี เอฟ สี่แปดสี่ อาร์ เอฟ อี เลยนะครับ ต่างกันที่ตัวเครื่องครับ เรามาดูนะครับ สมรรถภาพในการใช้งานของเครื่องนี้กันครับ ระบบกระแทกสามารถเจาะอิฐได้ สิบสาม มิล อัตราการกระแทกที่เกียร์หนึ่งอยู่ที่ ศูนย์ถึงเจ็ดพันห้าร้อย ครั้งต่อนาที และอัตราการกระแทกที่เกียร์สองอยู่ที่ ศูนย์ถึงสามหมื่น ครั้งต่อนาที ความเร็วรอบนะครับ อยู่ที่ ศูนย์ถึงห้าร้อย รอบต่อนาทีที่เกียร์หนึ่ง และความเร็วรอบเกียร์สองอยู่ที่ ศูนย์ถึงสองพัน รอบต่อนาทีครับ และนี่คือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างเจ้าตัว เอช พี ศูนย์ศูนย์สอง จี กับ ดี เอช พี สี่แปดสี่ ทุกคนคงรับรู้แล้วนะครับว่าเจ้าตัว สี่สิบ โวลต์ Max ตัว เอช พี ศูนย์สอง จี มีความสามารถในการกระแทกได้เหนือกว่า และขนาดที่สั้นกว่า โอเคครับ สำหรับทุกคนที่มาถึงจุดนี้นะครับ คงได้ทราบความแตกต่างของเจ้าตัว สี่สิบ โวลต์ Max และตัว สิบแปด สิบแปด โวลต์ ในรุ่นการกระแทกแล้วนะครับ ความแตกต่างของมันก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วรอบที่เกียร์หนึ่งและเกียร์สอง พร้อมทั้งระบบกระแทกที่สามารถทำได้ดีกว่า และอีกตัวหนึ่งก็คืออย่าลืมนะครับ แรงบิดที่เหนือกว่า หกสิบห้า นิวตันเมตร และ หกสิบ นิวตันเมตร พร้อมทั้งขนาดของตัวเครื่องนะครับ ที่เจ้าตัว สี่สิบ โวลต์ ทำได้สั้นกว่า ถนัดมือกว่าครับ และนี่ก็คือจุดเด่นของเจ้าตัว สี่สิบ โวลต์ ในวันนี้ครับผม ครับ และสุดท้ายนี้กับเรื่องของการเจาะลึกเจ้าตัวมืออาชีพสว่านแบตเตอรี่ makita คงสามารถทำให้ใครต่อใครหรือท่านผู้ชม สามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตามใจตัวเองได้อย่างต้องการนะครับ ผมคงต้องลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่กับช่อง lmt group ใน อี พี หน้า วัดอรุณ สวัสดีครับ